สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ วันนี้โบ๊ทจะมาพาชมเจ้าสุดหล่อของทางเพจโบ๊ทเองที่โบ๊ทชอบมากๆ หลงไหล โปรโมชั่นก็ดุเดือดไม่แพ้กันนะครับผม โปรโมชั่น สี่ ประตูตัว แอล ดี เอ นี้นะครับผม โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ เราจัดแคมเปญพิเศษบอกราคาก่อนเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ฝาคาร์บอน เอฟ วัน นะครับ ลูกค้าเลือกยี่ห้อได้เลยนะครับ มอนซ่า ธนูทองนะครับ อย่างเช่นคันนี้เดี๋ยวโบ๊ทจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตพูดเกริ่นไว้เฉยๆนะครับ คันนี้เป็นงานพี่เอ็มธนูทองนะครับผม โปรโมชั่นโบ๊ทจัดให้อยู่ในงบจบในที่เดียว หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ประตูตัว แอล ดี เอ นะครับผมนะครับ โปรโมชั่นนี้ขยับลงมาดูที่ล้อนะครับที่พื้นเลย ล้องานไทยนะครับ อาร์ อี สามสิบ แปดจุดห้า แซดัปเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวโบ๊ทจะให้ดูภาพรวมรถอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปชมรีวิวกันว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ด้านหน้าก็มาพร้อมกับไฟ daylight นะครับ กระจังหน้าโครเมียม ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ เอฟ วัน ดูผ้าฉ่ำมาก งานธนูทองนะครับผมนะครับฉ่ำมากลายเท่ดุดันมากๆนะครับ ล้อมาพร้อมกับ อาร์ อี สามสิบ นะครับ แปดจุดห้า ทั้ง สี่ วงเลยนะครับ หกออกห้า นะครับผมแซดัปเตอร์ สามสิบ มิลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับ กระบะ liner โบ๊ทตัดขอบให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับผม ไฟท้ายมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับค้ำหลังหลบป้ายนะครับ สายฟ้านะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ส่องสว่างเวลาเบรกหรือติดกลางคืนนะครับ คันนี้เทพมากเลยนะนะครับ เดี๋ยวบอให้ดูนะครับ ท่อไปไดพร้อมโช้ค Profender Jumbo นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จ้าบมากนะครับ คันนี้จัดทรงหน้า สอง นิ้วนะครับ หลัง ห้า นะครับ สาม นิ้วสอด เดี๋ยวมาดูกัน สาม นิ้วสอดยังไงนะครับ ควักมาเลย สาม นิ้วนะครับ เห็นไหม พอดีเลยใช่ไหมครับ แจ่มว้าว <laughs> นะครับ รถคันนี้รัดยาง Sport X นะครับ ลายไฟนะครับ ทั้ง สี่ เส้นเลย นี่ก็จะเป็นภาพรวมของ สี่ ประตูตัว แอล ดี เอ นะครับ โปรโมชั่นออกรถ หกหมื่นเก้าพัน บาท รอครบจบในที่เดียวนะครับ ฟิล์มฟ้าใสด้วยเห็นไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวโบ๊ทให้ดูข้างๆเพิ่มเติมนะครับ เป็นไง หน้าโหลด สอง นิ้ว หลัง ห้า นะครับ ข้างหน้าใส่สตัดนะครับผม ข้างหลังตรงนี้เห็นไหม ข้างหลังจะเป็นกล่องโหลด สาม นะครับ ดัดแหนบ สอง นะครับผม เพิ่มช่วงล่างให้หนึบนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ใส่โช้ค Profender อย่างที่โบ๊ทให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ โชว์กุญแจก่อนเลยมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับผมนี่ก็จะเป็นภายในของตัว แอล ดี เอ นะครับมาพร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เกียร์ หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง อย่างที่โบเคยย้ำไว้ถอยหลังให้ยกขึ้นแบบนี้นะ โอเคนะครับโปรโมชั่นนี้โบก็แถมวัดบูทด้วยนะครับวัดบูทนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นเม้งซังหน้าปัดขาวนะครับแจ่มว้าวนะครับมีกล้องหน้ารถด้วยโอเค ประมาณนี้ครับ นะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของ สี่ ประตูตัว แอล ดี เอ โปรโมชั่นใช้เงินออกรถ หกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าไม่เอาของแต่งคันนี้ใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะครับผมเป็นเจ้าของกันง่ายๆ เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะครับพี่คนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หก สี่ นะครับผม แล้วเดี๋ยวจะพบกับโบ๊ทอีกทีหนึ่งโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดแต่งครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับนะครับ นี่ก็จะเป็น เบื้องหลังนะครับผมเบื้องหลังของเอ่อตอนเด็กพุทโธตอนโตพุซซี่นะครับ ไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวนะ <laughs> นะครับก็นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังในการถ่ายรูปส่งมอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่งรถกันนะครับผมโอเคไปเลย